สวัสดีค่ะสวัสดีวันเด็กเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการเสียแล้วพี่น้องนี่อาหารของเฮารอแต่เด็กหน่อยเนาะค่ะช่วงค่ำๆเดี๋ยวสิประกาศบอกเดี๋ยวจังน้อยเขาก็สิมารับ
เดือด
เอามาเบิ่งบรรยากาศวันเด็กบ้านน้องขยอมเนาะค่ะ
มื้อนี้อายุน้อย
เด็กหญิงหยัง
มื้อนี้ย้อนยุค
เด็กหญิงหยังสวัสดี
อายุ 15ได้นี่
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกนิกานะคะนี่ อันนี้เด็กชายสุวิทย์
เด็กชายสุวิทย์ครับ
ถ้าอย่างหัวเนาะพี่น้อง
เรียนคนละห้องเรียนคนละห้อง
จักหน่อยสิพามาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันค่ะ
ตอนนี้เพิ่นอยู่ห้องหนึ่งเพิ่นเรียนเก่ง
จริง
นี่อยู่ห้องสี่
โอ้เด็กชายสไปมาแล้วคุณ
มาเด้อสาวเจยสิมาแจมกับพ่อมาเด้อ
เออ มา เอ๊ะ
อยู่ไกลหมูมันคุณเด็กชายสไป
คุณ มาอีกแล้วข้างหลัง
อืม
เด็กชาย
ว่าตัวนั้นอนุบาลโคง
อันนี้อนุบาลโขง อนุบาลโขงมาโรงเรียนบ่เถื่อ นานว่าแล้ว
เห็ดเด็กหน่อยคิดกัน
อืม
ดับ
บ้านเฮามันบ้านบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะของกะสิ แต่นี่ก็หลายเติบอยู่เด็กหน่อยบ่ค่อยหลายปานใด
ฮะ อยากไปเรียนต่อ
อืม
เออ
โอ้ยบ่ได้กินเลย
<laughs> เธอแต่งตัวมาหยังเธอสิไปใส่อะ
โอ้ยหล่อจังเลยนะ
บุหรี่ไปยังดีได้นั่น
เออเธอจะไปไหนเหรอ ร้อยวันพันปีฉันไม่เห็นเธอไปโรงเรียน
ฮะ
มีเต้นมีร้องอีก
ไข่หมูมาแล้ว
ครับ เกมนี้ก็เล่น ล้างหน้าก็ได้จังค่อย เป่าแป้งล้างหน้าก่อนจังค่อยเป่าแป้งแล้วก็เป่าลูกโป่ง สิมีหยังทางในบ่ฮู้เด้อ สิมีหยังทางในแป้งบ่ฮู้เด้ เด็กหยังนี่ เด็กมิน <laughs> เมดบานมีซ้ำนี่พี่น้อง ขาหมูกัน จักหน่อย
ค่ะเด็กหน่อยบ้านเฮากับบ่หลายเนาะค่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะ เท่าที่เห็นเนาะบ้านน้อยๆ30หลังคา
คนใหญ่ก็กินได้
เอามาในเฮือนให้แมวให้อีกติล่ะ
เดี๋ยวเราไปเอา
เอาสีหยัง
ขาสีขอนั่งอยู่พุ่นเด้อ
<laughs> ฮะ
ลูกโป่งอยู่ซื่อยังก็ย่านอยู่
อย่านี่หยังกะลูกโป่งแตกซื่อๆ เอามาแล้วหนึ่งคน
หนึ่งคนเดี๋ยว ถามหมู่คน
มาแล้วพุ่น มาเลยอีกสอง มาอุงอุง เอ้ยอุงมาเลยนั่น
นั่งลงบาดนี่ล้างหน้าก่อนเด้อ
ล่างหน้า
เดี๋ยวล้างหน้าล้างหน้าไว้ ล้างให้เปียกๆล้างให้เปียกๆเสร็จกีตาร์นั่น
<laughs>
เสร็จให้มันร้อนคือเอาแป้งฟันแหละ
นี่ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศการเล่นเกมเนาะค่ะพี่น้อง
เอา
เอาลูกโป่งหยิบลูกโป่งออก
ตั้งท่าเด้อบัดนี้อย่าไปเสร็จอย่าไปเสร็จ เอา
บ่หยิบลูกโป่งออกเลย
หนึ่ง สองสามเป่าเป่าลูกบอเป่าเป่าแป้งก่อน
บ่แป้งเป่าที่หลังติเนาะ
แป้ง แป้งพอจะเอาเป่า
ว่าจะแม่นบ่าพี่เตี้ย
เอาผู้ใดสิแตกก่อนเอา เอา เป่าว่าตึงก็มีมาเนี่ย เอา
แล้วก็ดิหมอแน่เป่าว่าเตือง
เอา เอา หัว
มันบ่แม่นมันเป่าว่าเตือง
มันเป่าบ่เตียงนั้นเป่าบ่เป็น
โอ้ยเอาญาติ
เอามันเป่าบ่เป็น
มันเป่าลูกโป่งบ่เป็น เตี่ยถือแน่ฉันกลัว
เอาเอาเอา
ยาน
เออ เย้
โอ้ยมันเป่าเป็นอยู่มันหักขาหักซา มันเป่าเป็นอยู่มันหักซา
โอ้ยความตึงสีเหลืองความตึง หมู่เขาแตกเกือบเหมือนแหละความตึง เอา เอา อ้า เออ
เอาเหล็กมาเซ็ตหนาออกเว้ย
อ้าอ้าเออเออ เอา เหลือสองเหลือสอง เอา เอา เอาเอา
เจ้ายางว่าไทยไก่ๆ ถ้าด่าเต้าคนเป่านะ
เอา เป่าเป่าเป่า เอา อย่าเหมือนล่มก่อนเลยเอาเอา เป่าใหญ่เป่าใหญ่จะปล่อยล่มอยู่ เอา
จับแล้วกระเป๋า จับไว้จับไว้ให้มันรวด
เอายืดเป่าเอายืดเป่าเอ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 า เอาเอาเอา สีม่วงกับสีชมพูนะตอนนี้ มันปล่อยล่มออกก็มีนะอย่ามันแตก เอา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  เอา เอาเอา เศร้ามีแห้งอะไรเด้อ
ยกก่อนก็ได้ เป็นลมเป็นลม
ปากกระอัดลมมาอยู่แล้วตอนนี้ หัวมันอยากหลุดเลย
ส่งฟรี ซื้อสินค้าอะไรก็ส่งฟรี
อ่ะ พ่อมันบ่แตกมันสิเป็นลมก่อน
เอาขนมให้มันหน่อย
เอาเป่าติล่ะ
เป่าเป่า
ให้เงินเนี่ย ให้เงินอยู่
คนละห่อ
เป็นลม
You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าจิตใจน้องจริงอันนี้นั่นเดียวที่ไม่ตามมาถึงยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่ดูจะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ว่าพี่ขี้หมูทำใจให้กัน
วันนี้รุ่นใหญ่นะ
มา
รุ่นเด็กหญิง
รวดอาวุโสตอนนี้
เป่าเป่าเป่าแปลกก็ติล่ะ มาแม่
เขาบอกให้ออกจาก
บ้านได้ส ตาดอยู่ยังสิเป่าแล้วแท้หยุด โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าจับไปไกลๆมันไปพยาน ไปเอาหนามาไกลๆ
เอา เอา โอ้แต่ เอา เอาเลยเอาเลยวะเอาเลย เอาเอา เอาเอา เอา เอาเอา เอาอย่าเหี่ยวด้วยเว้ย เอาเอา เอาเอาเลยอันเอาเลยเขาแตกมาแล้วเขาแตกมาแล้ว
เอาแถวเอาแถว ใจเย็นเด้อ ขอตั้งกล้องก่อน
อ้าว
ทั่วประเทศค่ะ เอาประเทศคนแรก ใส่น้ำจิ้มบ่
ขนมขนม
โอ้ยโอ้ยอ่ะอันเรื่องเอาขนมให้หลาน
ขนมขนม
เดี๋ยวนี้ อ่ะอันนั้นแหม่
ผู้ใดบ่ทันได้ขนมแล้วเร็ว
เฮ้ย
จิ้มแน่น้ำจิ้ม
กินตังเล่นเล่น
เอาเดียวเดียวก่อนเดียวกัน
เออเอามาก่อน
อย่าอย่าอย่าเข้าแถวลูกเข้าแถว แถว แถว เดี๋ยวจอยตี้เดี๋ยวบ่ให้เขาบ้านมือแรงบ่ได้นม เดี๋ยวจอยตี้ลูกพี่ถ้าบ่ได้ขนม อันนี้ เล่นเกมอยู่เงี้ยนไม่อ้างคือกันมาคือบ่ขี่รถไปเอิ่นน้องมาเนี่ย
แม่เอาเขาแล้วติล่ะ
เอาหาเมืองมาครับเนี่ย
มาเข้าแถว เดี๋ยวโดนตบจังหน่อยนี่ห่วงห่วงเล่นหลายเดี๋ยวโดนตบ ตบตบเมื่อวันเด็ก
ใช่อ่ะไม่ออกเลยอ่ะ
เขากูเสร็จเลยมันจังออก อีไหมอู้บ่เลยเราเหยียบเพื่อนเมื่อไร เพื่อนเมื่อไรนี่
ตอนนี้กำลัง แจกเล่นเกมแล้วก็แจกนะครับ วันเด็ก
มาออกมาทีละคน
ขนม
นี่เนี่ยต้น
นะครับ
ไม่ใช่หรอก
ถือดีๆมันอ่อน
เดียวเองนะ
สองมือโอ้ยเหี่ยซะเนาะอ่อนเอ้ยอ่อน
มื้อนี้นักเรียนสองคนโดดโรงเรียนมา แจกขนมเด็กน้อยมื้อนี้
เด็กหน่อยเด็กหน่อย นี่ก็เด็กหน่อย
ครู่ก็สิถามหาอยู่ดอกป้านนี่คือบ่เข้าโรงเรียนพ่อเถือไปเสกซื้อ
ซ้ำสั้น
โอ้ยเด็กใส่ยุทธนาบุเสลิมตัวนี้
เนี่ยเอาลาดน้ำจิ้มไปทางคุณไปทางคุณ
เบิดมือนะ
โอ้
จะแบ่งจะกูบ่มีแผล
นักเรียนนี่คือสมบูรณ์แท้เนาะ
ได้ขนมยัง
คันว่ามึงเจอกูมึงน่าจะบ่รอดอ่ะเดียว
โอ้บ่าวเดียว เออ
มื้อนี้
ขนมยังหลายอยู่เหลือรอบสองพี่น้อง
ให้คนใหญ่แน่
เด็กหญิงยังนั่น
เด็กหญิงหยังเด็กหญิงพัฒนา
เด็กหญิง เด็กหญิงพัฒนา
โอ้ทำไมวันนี้ทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนมาคะ
โอ้ยวันนี้ลืมใส่วัน้นี้ขาดโรงเรียน
โอ นี่วันนี้เตือนนะคะ
ค่ะ
ดอบเด็กหน่อยไปแล้วก็เหลือดอบเด็กโขง
เออ เออ
โถ
เด็กหน่อยมันแล้วเหลือเด็กโขง
นี่คือหอดคนเฒ่าเนาะหอดยายขอ ขึ้นหอดยายขอ
แสบบอแสบบอแสบบอ แสบบอ
เนี่ยคือเงียบ
ขอเสียงแหน่แสบบอ
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้และไปเลือกซื้อ
ขอบคุณค่ะรวยรวยเด้อ
ไอ้หม้อ
สินค้าได้ในราคา 0 บาท
เฮงเฮงเฮง
ได้ยัง
ย้ำ
พี่น้องเอ้ยเมื่อบ้านก็ไม่อยู่เท่านี้แหละค่ะ แซ่บไหมคะขอเสียงหน่อย
แซ่บไหมบอกกันแซ่บค่ะที่น่ะ
<laughs> แซ่บ
แซ่บค่ะที่น่ะเด็กหน่อยเด็กแบบไหนไม่มีครูสอนไม่รู้เรื่องหรือไง อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
แน่ <laughs> เด็กน้อยเป็นกึกนะคะกำลังกินอย่างเดียวเลยตอนนี้
บอกก่อน โอก้า อร่อยไหมครับ
บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ได้แมนฮอสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
แม่นตัวนี้ห่อแบบอันนี้เลยพกไปหอดบ้านเลยตัวนี้
<laughs> บอสจะต้องห่อใส่กระดาษไง
เอา ตัวนี้มันห่อใส่ถ้วยบ่ได้มันหลาย
เห็นเด็กชายสุวีแล้วก็อยากหัว
มาเต็มเลยมันนี่ เอา เอามา
เอาให้รอบแรกก่อนรอบที่แรกก่อนค่ะไอยูรอบเนี่ย เออ
มีหมดนะคะ
มีหมดนะคะซ้าหมดค่ะมี
และน้ำจิ้มค่ะ เอาน้ำจิ้มราดเองเด้อ ครับ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะค่ะพี่น้องให้เบิ่งพ่อ บรรยากาศวันเด็กของสาวกนิกาจัดให้เด็กน้อยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะ
เด็กหญิงอะไรนี่
เด็กหญิงบัวคำดวงเนตรค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะมีน้ำจิ้มนะคะ แซ่บป่ะอยู่ แซ่บป่ะ ฮะ
สวัสดีค่ะ เอ้าหมดยังสิหมดรอบยัง
แซ่บเมื่อแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
เอาซื้ออแมงน้ำมัน
นักเรียนทั้งผัวทั้งเมียเลยตัว
เอา
แล้วเธอ
นี้
หยุมเนาะคนหลังเขาก็มาที่หลังกับบ่ได้
เอาได้อยู่นี่
มันสิเบิดรอบกับบ่
เอา เอา
โอ้ยขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
เอาน้ำจิ้ม ครับผม
เด็กเตงกินน้ำเขาหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้ว
เจ้ากินแม่ได้เตงเลย
เอาตัว
ขอได้เด้อนี่จะหอ
เอาห่อเดียวพอ ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยเนาะค่ะขนมของเฮา
โอ้นักเรียนขึ้น ว่าแต่พอ
ลาไปก่อนค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสุขสันต์วันเด็กเนาะค่ะ
จะกลับไปสักเสือนักเรียนก่อน ยันบ่แดด ครับหลังจากนี้ก็ติด ครับไปสักเสื้อนักเรียนเดี๋ยวที่บ่มีเสื้อผ้านักเรียนไปใส่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์นำเด้อครับ ผมบ่าวสุวิทย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขนมรอบใดนี่ รอบสองหรือรอบสาม ว้า
Welcome to ซุปฟริปวิ่งเมฆ
รอบสาม บ่